สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ พี่แคท วันนี้ผมจะมาสอน topic ที่ แปด เรื่องฟังก์ชัน user define นะครับ โดยในหัวข้อนี้เราจะพาน้องนะครับ ในการสร้างฟังก์ชันด้วยตัวของน้องเองครับ และเรื่องที่เราต้องรู้นะครับ เราต้องรู้เรื่องขององค์ประกอบของฟังก์ชันครับ แล้วเราต้องรู้จากเรื่องของการใส่ค่า argument และการ return ค่ากลับกับการ recursion หรือการเรียกใช้ตัวเองนะครับ โดยในองค์ประกอบของฟังก์ชันนะครับ จะมี หนึ่ง ประกาศ def ก็คือให้รู้ว่าสิ่งนี้เป็นฟังก์ชัน หลังจากนั้นกำหนดชื่อ กำหนดชื่อเสร็จตามด้วยวงเล็บ แล้วก็ข้างในจะเป็นค่าพารามิเตอร์ จะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับ และที่สำคัญนะครับ ทุกตัวต้องมีค่าครับ keyword จะทุกตัวต้องมีค่า ต่อไปนะครับ เป็นส่วนของ body ครับ body คือในส่วนของการทำงานว่าจะให้มันนั้นทำงานอย่างไร จะมีส่วนในการส่งค่ากลับมาหรือไม่มีก็ได้ ต่อไปนะครับ ในเรื่องของ argument argument นะครับ คือค่าที่เราใส่เข้าไปนะครับ โอเคครับ ในมุมมองของฟังก์ชันนะครับ นี่คือ parameter ส่วนนี้คือ argument โดยที่เราใส่ค่า argument email เข้าไปในฟังก์ชันนี้ หลังจากนั้นฟังก์ชันนี้จะทำการ print ครับ อ่ะ ในเรื่องขององค์ประกอบของฟังก์ชัน def ประกาศ และนี่คือชื่อฟังก์ชัน และนี่คือค่า parameter หลังจากนั้นทำการ print ค่า parameter ตัวนี้ออกมา ครับ พอเราเรียกใช้แล้วเราใส่ email เข้าไป ก็จะทำการ print email format print format Linus print Linus ต่อไปนะครับ หากเราสร้าง parameter ไว้กี่ตัว เราต้องเรียกใช้ ตอนเรียกใช้เราต้องใส่ argument ให้ครบ และตามลำดับครับ นี่นะครับ ผมทำการสร้าง parameter ไว้ สอง ตัว ตัวแรก fname ตัวที่ สอง lname แล้วเราใส่ค่า argument มา email leftness หลังจากนั้นนะครับ พอเราใส่ค่ามา ตัวนี้จะเข้าไปแทนที่ fname ส่วนตัวนี้ก็จะเข้าไปแทนที่ lname ตามลำดับแบบนี้ครับ หลังจากนั้น พอทั้งสองตัวนี้มีค่าปุ๊บ ก็ทำการ print fname lname ครับ ในการเรียกใช้ฟังก์ชัน ก็จะได้ค่ามาอย่างนี้ ต่อไปนะครับ ถ้าเกิดเราใส่ไม่ครบล่ะครับ เราใส่มาแค่ email เราใส่ email email ไปที่ fname แต่ตัว lname นั้นไม่มีค่า แล้วเรามีการเรียกใช้ lname อยู่ในฟังก์ชัน หลังจากนั้นสิ่งที่ได้ก็คือจะได้การ error ออกมาครับ เพราะค่า lname นะครับมันไม่มีค่า จึงต้องอย่างที่ผมดอกจันไว้ว่าค่าต้องครบนะครับ ต่อไปนะครับ เราสามารถกำหนดค่าเริ่มต้นของพารามิเตอร์ของเราได้ โดยนะครับผมใส่ country ไว้ให้เท่ากับ Norway เขียนอย่างนี้เลยครับในวงเล็บตอนสร้างฟังก์ชัน ผมให้ปริ้นอย่างนี้ ต่อไปครับตอนเราเรียกใช้ สังเกตได้ว่านี่ครับ my function ผมใส่สวีเดนไป สวีเดนทำยังไง สวีเดนเข้ามาที่ country สวีเดนนะครับมันทับนอร์เวย์ไปเลย กลายเป็นสวีเดน มันก็จะกลายเป็นค่าใหม่ที่ถูกทับไปเลย ล่าสุด อันนั้นก็จะกลายเป็น I am from Sweden นี่นะครับ แล้วใส่อินเดียเข้าไปก็ในกรณีเดียวกัน I am from India แต่ถ้าเกิดเราไม่ใส่ค่าลงไปนะครับ เราจะสังเกตเห็นได้ว่า country ยังคงมีค่าเป็นนอร์เวย์แต่เดิมอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไม่มีค่าไหนมาทับ เพราะฉะนั้นใส่เป็น I am from Norway ครับผม ต่อไปนะครับ การส่งค่ากลับ การส่งค่ากลับนะครับ เราจะใช้คำสั่ง return เพื่อส่งค่ากลับ อันนี้ครับผมสร้างให้มี parameter เป็น x หลังจากนั้นเอา x มาคูณกับ ห้า แล้วก็ส่งค่ากลับไป ตอนผมเรียกใช้นะครับ ผมเรียกใช้ my function ผมใส่ สาม argument สาม ลงไป สาม เข้าไปที่ x หลังจากนั้น สาม คูณ ห้า กลายเป็น สิบห้า ครับ ต่อไปใส่ เก้า ลงไป ปุ๊บปุ๊บ เก้า ห้า สี่สิบห้า เรียบร้อยครับ ต่อไปนะครับ อ่า ในส่วนนี้นะครับ น้องอย่าเข้าใจผิดนะครับ คือการ return คือแค่ส่งค่ากลับมานะครับ เฉยๆ แต่ที่เราเห็นเป็นผลลัพธ์เป็น สิบห้า เป็น สี่สิบห้า อย่างนี้ ไม่ใช่เพราะคำสั่ง return แต่เป็นเพราะคำสั่ง print ที่ผมใส่ไว้ข้างหน้าที่ครอบตัวฟังก์ชันไว้ ก็คือตัว print print ค่าที่ฟังก์ชันนี้ส่งกลับมา แต่ถ้าเกิดฟังก์ชันนี้ไม่มี return จะเกิดอะไรขึ้น อ่ะ ตัว print ก็ไม่ print อะไรออกมาครับ มันไม่มีค่าอะไรส่งกลับมาจากฟังก์ชันนี้เลย นั่นแหละครับผม ต่อไปนะครับ recursion การเรียกใช้ตัวเอง ในส่วนนี้ผมจะต้องอธิบายเยอะหน่อยนะครับ ในส่วนนี้มีความสำคัญในระดับหนึ่งเลยครับ อ่ะ เรามาเริ่มจากดูก่อนนะครับ ผมสร้างฟังก์ชันตัวนี้ขึ้นมา ผมตั้งชื่อ ผมก็มีค่าพารามิเตอร์ หลังจากนั้นผมใส่ อ่า condition ลงไป if else แล้วผมใส่การ return ค่าออกมา ตัวนะครับ if ถ้าเกิด k เนี่ยครับ มันมีค่ามากกว่า ศูนย์ ผมจะทำการให้ตัวแปร result เนี่ยนะครับ มีค่าเท่ากับ k ที่รับเข้ามา แล้วตามด้วยค่าที่ส่งคืนมาจากการเรียกใช้ตัวมันเอง ลดลงไป หนึ่ง แล้วก็หลังจากนั้นก็จะทำการ print ค่า result ออกมา แล้วเมื่อเสร็จ condition ตรงนี้นะครับ อ่ะ ในอีกกรณีนึงครับ ถ้าเป็น else ก็คือให้ result เท่ากับศูนย์ไปเลย พอเสร็จ condition ตรงนี้จะทำการ return ค่า result กลับมา เอาไว้ใช้ทำอะไร ก็คือค่า result ที่ return กลับมาเนี่ย จะ return ของตัวก่อนหน้าที่เรียกใช้มัน ก็จะมาบวกอย่างนี้ครับ อ่ะ ยังไม่เข้าใจไม่เป็นไรครับ ผมจะมาอธิบายในหน้านี้ครับ ในตอนนี้ครับ ผมทำการเรียกใช้ฟังก์ชันเป็นใส่เลขหกลงไป หลังจากนั้นนะครับ ผมก็ทำการ เดี๋ยวผมใช้สีปากกาในการอธิบายนะครับ ในเริ่มแรกที่ผมใส่เข้าไป k เท่ากับหกนะครับ อ่ะ k เข้า condition นี้มากกว่าศูนย์แน่นอน หก นะครับ มีค่ามากกว่าศูนย์ หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น ตัว result นะครับ ก็กลายเป็น หก บวกด้วยทำการเรียกใช้ตัว k ลบหนึ่ง ก็คือ ห้า หลังจากนั้นนะครับ ในตรงส่วนนี้เนี่ย เราจะเข้าสู่กระบวนการเรียกใช้ฟังก์ชันตัวมันเอง ในคำสั่ง print นี้นะครับ จะยังไม่ทำงาน เพราะว่าเรารอบรรทัดนี้ทำงานเสร็จ เพราะบรรทัดนี้ไปเรียกใช้ตัวของมันเองอีกรอบก่อน ดังนั้นก็เลยไปเข้าฟังก์ชันนี้ก่อน สิ่งที่ทำได้ก็คือบรรทัดสี่และบรรทัดเจ็ดนะครับ ต้องไปนั่งรอครับ นี่ครับ อ่า print print ยังรออยู่ print นั่งรอ อะไรนั่งรออีก return ยังนั่งรออยู่ด้วย อ่า return print กับ return ของหกเนี่ยครับ นั่งรออยู่ ต่อไปไปทำอะไรก่อน ไปทำสิ่งที่เรียกว่า k เท่ากับห้านะครับ เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ที่ตรงนี้ เรายังไม่ได้ค่าที่ตรงนี้นะครับ ฟังก์ชันยังไม่ทำต่อ เพราะว่าไปทำฟังก์ชันตรงนี้ก่อน ครับ ครับ พอมาในกรณีของห้านะครับ ในกรณีของห้าก็เช่นกัน ห้า มีค่ามากกว่าศูนย์ มาที่ result ปุ๊บ ก็กลายเป็นห้า แล้วก็บวกด้วย ปุ๊บ ตัวนี้มีค่าเป็นสี่ แล้วก็มีบางสิ่งที่นั่งรออีกนั่นก็คือ print ของห้า ยังคงนั่งรอ return ของห้า เอ้ย ผิดบรรทัด return ของห้า ก็ยังคงนั่งรอครับ นี่ครับ print ของห้า แล้วก็ return ของห้า ยังคงนั่งรอ จะเกิดอย่างนี้ขึ้นในลักษณะเดียวกันนะครับ จนกระทั่งเราเข้าสู่โซนสุดท้ายก็คือเข้าข้อแม้ else หากยังเข้าข้อแม้ if อยู่แล้วก็ ก็ยังคงทำอย่างนี้นั่งรอกันต่อไปเรื่อยๆ แต่หากเข้าข้อแม้ else เมื่อไหร่ เราจะทำการนี่ เราได้ค่า result มาแล้ว เราไม่มีการเรียกใช้ตัวเองเกิดขึ้นในนี้ มันคือสิ่งที่เรียกว่าเคสสุดท้ายหรือ base case นะครับ ก็คือพอมาถึงตรงจุดนี้ปุ๊บ ฟังก์ชันจะหยุดเรียกใช้ตัวเองและทำการคืนค่ากลับไป อ่ะครับ แล้วจะมีตัวไหนบ้างครับที่นั่งรอ นี่เรียงไปเลยครับ ผมเขียนเลขเก้าอี้เอาไว้ให้แล้ว ทุกคนจะได้ไม่หลง ปริ้นของสี่ก็รอ เพราะว่ายังเข้าเคส if อยู่ มันยังคงมากกว่าศูนย์ นั่งรอ อ่ะ แล้วก็ตัวนี้ครับ print สาม นั่งรอ อ่า print return อ่ะ อ่ะ นะครับ พอเรามาทุกคนนั่งรอกันหมดแล้วครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาดูที่เคสตอนมันเท่ากับศูนย์กัน เคสนี้จะไม่ได้นั่งรอแล้ว เพราะว่ามันเข้าเข้ามา else แล้ว เกิดอะไรขึ้นครับ พอมันเข้าเข้ามา else สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ อ่ะ เคสเท่ากับศูนย์ปุ๊บ if ข้ามไป เพราะว่ามันมีค่าน้อย น้อยกว่าเท่ากับศูนย์ ดังนั้น ตึ๊ด อ่ะ เข้า else ให้ result เท่ากับศูนย์ แล้วหลังจากนั้นทำการส่งค่า result กลับไป โดยยังไงครับ ก็คือ อ่ะ ตอนเนี้ยได้ค่าของเก้าอี้ตัวเนี้ยได้เป็นศูนย์ นี่ อันนี้คือสิ่งที่นั่งรออยู่ แล้วสิ่งที่รอรับค่าก่อนหน้าของพวกนี้คืออะไร ก็คือ ค่าของตัวมันบวกด้วยตัวก่อนหน้า ตัวมันบวกด้วยตัวก่อนหน้า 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 นี่ครับ ที่ผมเขียนไว้ ค่า k ที่ถูกเรียกใช้บวกด้วยตัวก่อนหน้า ครับ แล้วเกิดอะไรขึ้น ตัวนี้เป็นศูนย์ ส่งค่ากลับมาที่ตรงนี้ ก็กลายเป็นศูนย์บวกหนึ่ง ได้ค่าอะไรออกมา ได้ค่าหนึ่ง ให้มัน print return อะไรกลับไป return หนึ่ง อ่ะ return หนึ่ง return หนึ่งกลับมาใช่ไหม ฟืบ อ่ะ หนึ่งกลับมา ได้ค่าอะไรมา print ได้ค่าสาม ได้ค่าอะไร return ได้ค่าสาม อ่ะ เรา return สามกลับไปใช่ไหม ก็เอาสามมา ทำอย่างนี้ในลักษณะเดียวกันไปเรื่อยนะครับ อ่านะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้เราจะมาดูที่ตรงปุ่ม print นะครับ เพราะว่า อ่า ตรงนี้นะครับ เราไม่มีการเรียกใช้ print ตรงนี้ เรามีการเรียกใช้ print เพียงแค่ณจุดจุดนี้จุดเดียว แต่ละฟังก์ชัน แล้วผลลัพธ์ที่เรามาไล่จากขวาไปซ้ายครับ ก็จะเป็น หนึ่ง สาม หก สิบ ขออภัยครับ ตรงนี้ผิดนิดหน่อย ตรงนี้จะเป็น สิบห้า นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็น สิบห้า นี่เลยได้เป็น ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ครับผม จุดที่ได้ครับ เอาใหม่ครับ เป็น หนึ่ง สาม หก สิบ สิบห้า และ ยี่สิบเอ็ด เป็นอย่างนี้ หนึ่ง สาม หก สิบ สิบห้า ยี่สิบเอ็ด นี่ครับ ครับ อ่า สำหรับเรื่องนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ในสัปดาห์หน้าเราก็จะได้เห็นการทำซ้ำอะไรต่างๆ แต่ในเรื่องของการสร้างฟังก์ชันนะครับ ส่วนที่สำคัญนะครับ ก็จะมีการสิ่งที่เรียกว่า อ่า recursion ส่วนนี้จะได้ใช้บ่อยเวลาที่เราต้องการสร้างฟังก์ชัน แล้วเราต้องมีการเรียกใช้ตัวเดิมซ้ำๆ และในส่วนต่อไปก็คือ ส่วนที่เรียกว่า อ่า ในส่วนแรกครับ การสร้างฟังก์ชันนี่สำคัญมากเลยครับ หากเราต้องการทำอะไรหลายอย่างแล้วมีการเรียกใช้ อาจจะไม่บ่อย อาจจะไม่ได้เรียกตัวเดิมซ้ำ แบบว่าเรียกตัวมันเองซ้ำๆ แต่ว่าเราสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นเครื่องมือในการที่จะเอาไปใช้ อ่า เรียกว่าไงครับ เอาไปใช้ได้หลาย ๆ ครั้ง เหมือนกับพวก built-in ครับ ที่เราเรียกใช้ max min อะไรต่างๆ ในตัว body ของพวกนั้นคือมันยาวเหยียดอยู่แล้วครับ แต่ว่าการที่เราไปเรียกใช้ตัวนั้นมันทำให้ง่ายขึ้น โดยที่เราไม่ต้องไปเขียนใหม่เองทุกครั้ง ทำให้โค้ดเราสิ้นเปลืองและเสียเวลาหรือยาวโดย เรียกว่าไม่จำเป็น ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับทุกคน